test นิวเคลียร์ก็ได้
แล้วกูไป test ตอนไหนก่อน เออระบบปรมาณูในสงครามโลกครั้งที่สองเนาะระบบนิวเคลียร์อันนี้เดี๋ยวพี่ก็อาจจะอธิบายแต่พี่ว่ามันน่าจะออกอย่างอื่นมากกว่าเนาะอ่าระบบนิวเคลียร์ในที่นี้อาวุธนิวเคลียร์น้องๆรู้ว่าเป็นระบบที่ร้ายแรงมากต่อให้ถ้าไม่ตายนะต่อให้ไม่ตายนะหรือเราได้รับสารสักพักหนึ่งก็เออไม่เออก็เป็นโรคบ้าบอคอแตก
โลกอะไร
ซึ่งมันอันตรายมากเพราะว่าเนื่องจากสารเคมีข้างในแม่งเยอะมากและแรงมากด้วยนะครับเป็น เอ่อถ้าเป็นประเทศไทยพี่ว่าสองลูกหายทั้งประเทศนะครับก็คือหายหมดเลยนะครับเพราะมันแรงจัดมากเลยเขาบอกนิวเคลียร์เนี่ยนะเป็นเอ่อที่ใช้อยู่นะเขาบอกว่าอะไรนะเป็นปฏิกิริยาแบบนิวเคลียร์ fission fission นะฟิก
เป็นชาติ เออเยี่ยม
ฟิกชัน
เยี่ยมธรรมชาติโลก
เอ่อน้องๆจะต้องเข้าใจคำนี้ก่อน fission กับ fusion fission ในที่นี้แปลว่าอะไรกับฟิวชั่นเคยพวกเราเคยเล่นการ์ดยูกิกันปะวะ
ฟิวชั่นคือรวมฟิชชั่นคือแยก
อ่าแต่ถ้าฟิวชั่นอ่ะ
ตาหาโลก
โอเคครับอ่าฟิชชั่นในที่นี้แปลว่าจากใหญ่
ลืมอาบน้ำขอโทษ
แตกเป็นเล็ก อันนี้เผื่อเพิ่มเติมมาด้วยนะ
อะไรไม่พอใจ
โอเคครับแต่ถ้าเป็น ฟิวชั่นฟิวชั่นหมายถึงว่าจากเล็กๆอะรวมกัน เล็กหลายๆตัวนะครับรวมกันเป็นใหญ่
ฟิวชั่นนึกถึงดราก้อนบอล
โอเคครับแต่พี่นึกถึงเอ่อยุคพี่พี่ยุคถึงการ์ดยูกิก็คือ Blue Eye White Dragon
รวมร่างแล้ว
เอ่อรวมร่างกันใช่รวมกันหลายๆคนรวมร่างรวมกันเป็นใหญ่ๆอันนี้เขาเรียกรวมกันมันกว่า
ใหญ่
อ่ารอครับ
เล็ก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 และใหญ่
ผมไม่เล็กนะครับ
แต่ตัวพี่เล็กนะ
ครับ กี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 
body shaming คือ
กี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 โอเคเข้าใจ
อะไรอ่ะ
กีกี อ่ะเสร็จแล้วนะเริ่ม
แล้วทำไมแตกในไม่
คราวนี้มีอำนาจ ในการทำลายสูงเพราะระเบิดหนึ่งหนึ่งเขียนลูกทำได้ทั้งเมืองก็อย่างที่เมื่อกี้พี่บอกไปแต่ประเทศไทยเมืองมันเล็กเพราะฉะนั้นเรียบร้อยน่าจะเยอะมากเขาบอกว่านิวเคลียร์มีการนำมาใช้จริงตอนปลายสงครามโลกครั้งที่สองโดยที่อเมริกานำระเบิดสองลูกไปทิ้งฮิโรชิมากับนางาซากิของประเทศญี่ปุ่นหลังจากนั้นได้ทำการทดลองอีกหลายร้อยครั้งมันก็เลยกลายเป็นข้อตกลงหลังจากที่ทำสงครามครั้งที่สองเราจะสังเกตเห็นว่าญี่ปุ่นจะเป็นประเทศเขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์กลางเลยคือแบบไม่รบเลยเพราะรบไม่ได้แล้วเพราะว่าถูกอันนี้ละคือจะไม่มีสงครามกับใครเลยญี่ปุ่นจะแบบ อยู่อยู่คือแบบกูอยู่ของกูเลยอะอยู่เฉยๆเลยอะอยู่ไม่คือแบบเป็นประเทศท่องเที่ยวแบบเออหาเงินเข้าประเทศพอละเพราะว่าสงครามแม่งสู้ไม่ได้แล้วเพราะมันโดนเรื่องเงื่อนไขตรงนี้ไปนะครับอ่าที่เขาทำสัญญาข้อตกลงนะครับโดยฟิชชั่นในที่นี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันเกิดอะไรบ้าง
ประเทศกลางอะอยู่เงียบๆเขียน
คือมันจะได้รับจากเอ่อนิวเคลียสของธาตุหนักธาตุหนักที่นี้คือยูเรเนียม ไม่รู้ตารางธาตุเคยท่องกันบ้างกับพลูโตเนียมสองตัวนี้นะยูเรเนียมกับพลูโตเนียมอันนี้สำหรับเคมีเออวิชาเคมีอาจจะต้องรู้เรื่องธาตุพวกนี้นะ แตกออกเป็นธาตุที่เล็กลงจากการยิงด้วยนิวตรอน ซึ่งทำให้นิวตรอนออกมาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วไอยูเรเนียมในที่นี้หนึ่งอะตอมจะให้พลังงานโหพลังงานแม่งเยอะนะ ทำไมถึงใครๆก็อยากครอบครองนิวเคลียร์เพราะว่ามันผลิตมันสามารถผลิตไฟฟ้าได้เยอะมากนะแต่ข้อเสียคือข้อเสียของมันคือนะของพลังงานนิวเคลียร์
ไม่เหมือนอาวุธอื่นเลย ถ้ารั่ว
ถ้าควบคุมไม่ดีรั่วระเบิดคือฆ่าตัวตาย มันอันตรายมากมันแรงมากนะครับ
มันพังประเทศได้ประเทศหนึ่ง
เพราะฉะนั้นทุกที่เขาเลยจำกัดไงว่า ยักษ์ใหญ่พวกมหาประเทศมหาอำนาจบอกว่าห้ามมีประเทศอื่นที่ทำนิวเคลียร์คือพยายามยับยั้งเพราะว่าเขากลัวด้วยกลัวโดนตัวเองด้วยนะครับอ่ะแล้วก็หนึ่งปอนด์ก็โอ้โหถ้าหนึ่งปอนด์นะ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า กิโล ให้พลังงานมากกว่าสามสิบหกล้านล้านวัตต์เยอะมากนะอ่ะต่อมาฟิชชันในที่นี้เวลามันแตกตัวออกมามันจะเป็นตามรูปด้านล่างลงมันก็คือแตกออกมากระจายกระจายแจกมันเข้าไปคือการยิงของนิวตรอนนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็คือได้ออกมาพลังงานจำนวนมากซึ่งในระบบนิวเคลียร์เนี่ยอาจจะออกเพิ่มเติมถ้าจะเล่นนะอ่าถ้าจะเล่นนิวเคลียร์อีกนะ ก็คือหนังที่ชื่อเรื่องเลยนะ Oppenheimer อ่ะ
อ่า
อ่าไอเนี่ยคือคนที่คิดที่มันทำมาเป็นหนังซึ่งพวกเราอาจจะไม่ได้เรียนเพราะว่าอาจจะคิดว่ามันเป็นความรุนแรงมั้งแต่พี่ว่าเป็นคนที่เก่งมากนะที่มันคิดไอ้นี่ออกมาได้แต่เด็กส่วนใหญ่อาจจะไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างมันเลยตัดออกจากระบบการศึกษานะครับก็คืออาจจะถ้าเล่นนิวเคลียร์ก็คือไอ้คนนี้แหละที่ทำในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแต่เขาไม่อยากให้ฆ่าใครตายนะแต่มันภารกิจคืองานของเขานะครับก็ต้องเข้าใจด้วยถัดมา นิวเคลียร์
เข้าใจได้เข้าใจ
ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้คือฟิชชันนะแต่ถ้าเป็นระเบิดฟิวชั่นเดี๋ยวมาดูนะฝั่งระเบิดฟิวชั่นหมายถึงอะไรเอาแต่ละอันรวมกันเป็นชิ้นใหญ่เนาะก็คือเป็นปริยาเป็นปริยานะฟิวชั่นอันนี้เขาเรียกว่าเกิดจากที่เป็นธาตุเบาอันนี้จะแตกต่างกันแล้วนะเมื่อกี้ยูเรเนียมกับพลูโตเนียมถ้าจะเล่นละเอียดก็คือเล่นเรื่องธาตุนะครับแต่ถ้าเป็นธาตุเบาคือไฮโดรเจนฮีเลียมนะครับรวมกันเป็นธาตุที่หนักและปล่อยพลังงานออกมาเป็นระบบเทอร์โมนิวเคลียร์ เนื่องจากต้องใช้อุณหภูมิสูงมากและเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่อันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ถ้าสู้กับเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็คือธาตุแบบเล็กๆเอามารวมกันนั่นเองนะครับให้มันดูรุนแรงแต่นั้นคือธาตุหนักเลย แล้วก็จ่ายต่อนะครับ อยากรู้ว่าระเบิดประมาณไหนลองไปลองทดลองแลบที่โรงเรียนก็ได้แต่พี่เคยทดลองไปเอาธาตุหมู่หนึ่งก็ได้เพราะว่านำไฟฟ้ามันติดไฟพี่เอาแค่ลิเธียมนะวางตักนะตักมันเป็นโลหะมันเป็นชิ้นเนื้อคล้ายๆชิ้นเนื้องอกอะ ตักมานิดเดียวใส่ลงในบีเกอร์แค่บีเกอร์นะไอเด็กตอนแม่งวิ่งชนชนชนขอบอะของบีเกอร์วิ่งเป็นม้าเลยนะถ้าใส่ชิ้นใหญ่แตก
วิ่งอะไร
ขนาดลิเธียมนะยังแตกไอ้นี่แม่งธาตุขนาดนี้ตายแน่นอนนะครับ แรงกว่าเยอะเลยนะครับต่อมานิวเคลียร์ในที่นี้เขาบอกว่าโดยทั่วไป อาวุธที่ใช้ในของฟิชชั่นส่วนใหญ่เขาจะใช้ฟิชชั่นนะหรือฟิวชั่นเป็นหลักนะครับโดยการให้พลังงานออกมาที่แตกต่างกันทั้งสองชนิดมันก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่เนื่องจากอาวุธสมัยใหม่มีความซับซ้อนมากขึ้นและมีการใช้ฟิชชั่นขนาดเล็กนะครับในสำหรับทำให้อุณหภูมิหรือความดันพอดีเวลาระเบิดจะทำให้มันออกมาระเบิดได้ให้มันระเบิดออกมาได้พอดีอะ อย่างแรกเลยต้องเช็คก็คืออุณหภูมิที่พอเหมาะกับความดัน ถึงจะทำงานได้ออกมาได้มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับที่ทำให้ปฏิกิริยาฟิวชั่นได้ในทำนองเดียวกัน ถ้าใช้ระเบิดฟิวชั่นเสริมด้วย จะทำปฏิกิริยากับฟิชชั่นที่มีประสิทธิภาพให้พลังงานออกมาได้มากขึ้น คือแม่งรวมกันมากกว่า คือปล่อยทั้งฟิวปล่อยทั้งฟิก ตายพอดี แม่งตายตายแล้วตายอีกกระลูกอ่ะ เพราะฉะนั้นจะออกมาแต่ลักษณะพิเศษของอาวุธฟิชชั่นกับกับแบบฟิวชั่นคือพลังงานที่ออกมาจากนิวเคลียร์อะตอม ซึ่งทำให้ระเบิดทุกประเภทก็คือเป็นระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองนะครับ อ่ะฟิวชั่นหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ หมายถึงว่าภายใต้ที่มีข้อเสียมันคือ อุณหภูมิและความดันสูงมากๆนั่นเองนะครับ ที่จะปล่อยที่ธาตุนิวเคลียสธาตุเบา เช่นไฮโดรเจน สามารถรวมกับนิวเคลียสที่หนักกว่าพร้อมให้พลังงานออกมา ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ โอเคครับ